ครับก็สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมนาเคครับ วันนี้ก็เป็นทริปวันหยุดนะครับ ก็มาหาตกปลาช่อนทำหาผลงานครับผม ก็มาเจอหมายข้างทางครับ นี่ครับ สภาพหมาย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีผลงานมีกี่แต้มจะได้ตัวไหมกับหมายนี้ เดี๋ยวมาติดตาม ลุ้นไปด้วยกันครับผม ลุยครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันที่หมายนี้ครับ หมายข้างทางครับผม อะไรเหนียว จะมีปลาหรือเปล่าครับหมายนี้ หมายข้างทางครับ สีน้ำขุ่นมากครับ กัดครับ สีน้ำขุ่นมากครับ กัดครับ น้ำขุ่นมากครับ กัดครับ อยู่ครับผม ใสดีเลยครับ ใสสวยเลยครับผม ครับไซปลา4 ขีดได้ครับ สภาพหมายก็เป็นหมายข้างทางครับ ก็ ขี่รถเลาะ มาเจอลองตีดูครับ ก็ รู้เรื่องนะครับ กับ ช่อนไซส์สวยๆเลยครับผม กัดกบยางJackzoครับผม บายนะแจ็ค สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับกบยางJackzo กัดครับ ขาดครับ ไม่โดนครับผม กัดไม่โดน ตีย้ำไปใหม่ครับ กัดครับ กัด ครับ อยู่ครับผม <coughs> นี่ครับสายปลา โอ้โหท้องนี่อ้วนเป่งเลยครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมาน่าจะลูกปลาแล้วครับผม ท้องเป่งเลยครับ ก็สภาพหมายนี้ก็ เคยมาตีแล้วครับครั้งหนึ่ง ก็จะได้ไซส์เล็กๆครับ นี่ก็เลยลองมาตีซ้ำดูครับวันนี้ ก็ยังมีผลงานครับ กับหมายเดิมครับ กบยางJackzoครับเต็มปากอันเนี้ย ทีแรกก็กัดไม่โดนนะครับ ตีย้ำไปอีก2ไม้รู้เรื่องครับ สุดยอดครับผมกบยางJackzoฝากไว้ด้วยครับ